ลืมได้จังไดพี่น้อง
Ah.
คนไทยเพิ่นไปกินตูดไก่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้เนาะมันคือมันดีแท้เพิ่นเลยไปซื้อตูดไก่มากินพี่น้องแซ่บบ่ตูดไก่
Zep zep.
<laughs> มองเขาเจ้าเบิ่งลุกอยู่ไหมล่ะ
Hmm?
แซ่บๆตูด ไก่
Zep zep.
ตูดไก่แซ่บบ่
De tout.
ตูดไก่
Tukai zep zep. They know what is otherwise you know straight.
เออ เออ
Why you show the bum? Show the head, no?
The head, why think like this body?
Like this.
เออ yeah เออ
Not the bum. Not good for the pinong, no?
<laughs> เลย A bit water go down.
Hey.
No, not much. Sorry. Show water ด้วยตัวเนาะโอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs> สาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้มีผู้บ่าวมานำพี่น้องโอ้ยข้อยสิจองคิวได้พี่น้อง <laughs> เพิ่นได้ว่าเพิ่นรอเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้สาวเดือนกับคุณสามีได้นึ่งไก่สมุนไพรตามคำขอค่ะพี่น้องจ้ามาจ้ามาแซ่บๆนำกันเอา
And คุณพี่บ่า
<laughs> พี่บ้ากับพี่บอพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มากินข้าวอ่ะพี่น้องโอ้ยเอาสามี you cut เลย
Me?
You cut เลย
Oh.
เอาเลย You can sit down, sit up.
I do.
อือฮึ
Don't worry.
ให้เราตัดก่อน แต่เรามากินอันนี้ว่าแม่นแต่ you like this ไก่ตัวใหญ่พี่น้อง ค่อยๆอันหนึ่งประมาณ35นาทีค่ะ cook เนาะ
Maybe still alive, I don't know.
ไอ้ไก่ฮ้องว่าซั่นเพิ่นว่าเออเพิ่นเฮ็ดเพิ่นตัดเป็นค่ะข้อยแล้วมากินแต่ปีกมันแหล้วพี่น้องเอ้ยกับหนังมันอ่ะโชว์เพิ่นก็เด้อโชว์ซิโอ้พี่น้องสุกพอดีค่ะน้ำเยิ้มเลยเพิ่นมากินอันเนื้ออกค่ะพี่น้องค่ะเนื้ออก
And you, what you eat, madame?
Not to do video this also when you cut again.
Nice color. Smell like Isan.
กินคืออีสาน
Home Penang. This,
I cut myself, yeah.
Ah, you cut yourself. Okay, madame.
Thank you. มีน้ำซุปด้วยค่ะพี่น้องน้ำซุปไก่นี่แหละค่ะที่สาวเดือนบอกให้ฟังนี่ค่ะมาบัดพี่น้องจ๋า Allez manger bon appétit.
Bon appétit, madame.
<laughs> ข้อยก็จะเอาอันนี้แหละพี่น้อง มากหลายค่ะปีกไก่ข่อย <laughs> ปีกไก่ค่ะ ปีกไก่ข่อยมากมากพี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้า จัดตามคำขอแล้วพี่น้องจ้า มักปีกไก่ กับหนังค่ะพี่น้อง กับหนังมันนี่ค่ะ เป็นไร
Hmm?
Eat.
Before to eat, no?
Exercise.
Like exercise.
เออ มีการเอ็กซ์ไซส์กินข้าว
You need exercise, you see. Doesn't let you do.
มาค่ะพี่น้อง ไก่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  โอ้ยมือข่อย
Try to see if you cook good. Huh?
เดี๋ยว เบิ่งฝรั่งสิมักบ่ บอกเพิ่นกันเด้อ
Bravo, madame.
แซ่บบ่
Oui, oui. แซ่บแซ่บ
<laughs> ขอกินกับแจ่วส้มกับข้าวค่ะพี่น้องมีข้าวสวย มาเลยจ้ะ หนึ่งไก่ต้องกินสองคนเนาะยังกินเบิดพี่น้อง หอม แซ่บพี่น้องจ๋า มีน้ำซุปด้วยค่ะ น้ำซุปก็แซ่บ <laughs> แซ่บบ่ผัว
Ah, you put your sauce after. I see.
มันผักพร้อม เอาผัว not see you ความตรงนี้
Must see the chicken.
ตัวเราสิเข้ากล่องน้ำหนัก เป็นง่ายๆเลยจ้ะ จองคิวข้ามปี <laughs> แต่
The fun.
ตัว
Moi aussi, beaucoup.
แซ่บพี่น้องแซ่บดีจ้ะ
You still the pain back, madame?
No.
No?
ลืมแต่จังไดพี่น้อง
Ah.
พอกินก็แซ่บนะพี่น้องเนาะ
What is one bottle every week, no? Hmm? Hmm?
บ่แม่นดอกเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ โอ้ แซ่บจ้ะ ฝรั่งว่าแซ่บก็แซ่บจ้ะ ว่าเช้าเดินกับมีผักอัน คือเก่าจะซ้ำหมู่บ้านคือหมู่บ้าน จิ้มแจ่วส้ม แซ่บ
กินเบิร์ดคนเดียว Hmm?
เว้ย
Hmm.
ว่าคอยว่ากินเบิดผู้เดียว กับแจ่วส้ม กับ บง
Leave this for Lavinia.
บ่จ้าเด็กน้อยก็กินได้อย่าไปใส่พริกค่ะ เพราะอยากใส่พริกก็มาใส่ที่หลังกินที่หลังแกมที่หลังจ้ะ โอ้บง
C'est bon.
ไม่โชว์ยอสลัดยัง
Hmm?
แล้วกินกับสลัดค่ะ สลัดเราก็มีมอสซาเรลล่า มะเขือเทศแล้วก็สลัด ชื่อว่าอย่างก่อน What name สลัดวะ
This Caprese.
บอกเขาเจ้า
Caprese.
กับบริเซ <laughs> มันบอกหยังข่อยบอกเขาเจ้า <laughs> บอกพี่น้อง พี่น้องเขาเจ้าข่อยมักกินหนังเขาเจ้า <laughs> ข่อยมักกินหนังมันไหม บ่ได้มักคือข่อย ใช้ต้นขาอ่อนแล้ว ได้กินสมุนไพร ใบมะกรูด ครบเครื่องเลย แซ่บหลาย อยู่แล้วนะ
Oui.
เฮ้ย ผัวข่อยมักจ้ะบ่ใส่บักพริก
Because I eat slowly because I enjoy, not because it's not good.
เอาเว้ย I know. แล้วเป็นคนกินซ่าค่ะข่อยเป็นคนกินเร็วแบบนี้นะ
It take time, 1 hour. Mm.
สองชั่วโมง เมียได้ไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง เห็นแจ่วค่ะบ่จ้ะขออภัยบ่เห็นแจ่วค่ะเห็นแจ่วข่อยเนาะกับแจ่วส้มซดน้ำพ่อจ๋าเอามารสซุป ว่าข่อยว่า
Good lipstick, madam. Mm? I see you eat your lipstick. Hmm?
เออ
See on your end.
เออเพิ่นว่าแซ่บบ่ลิปสติก
Step, step. Mm. Kin lipstick. Mm.
ก็อยากงามเนาะมันบ่จ้ะคนเฮาก็แซ่บต้องกินต้องหันมันก็ผักมันสีหอมถั่วเลยจ้ะถั่วจิ้มแจ่ว
Des haricots.
อะไรก็แซ่บแจ่วฝรั่งเขาจะแบ่งจานได้จ้ะกินแยกจาน จานไผจานมัน มันเป็นขาอ่อน
Salad try to clean.
สลัดลงคอ
Very dangerous salad, pilong. This. You don't chew.
สลัด <laughs> สลัดลงตาย
Thai.
ตายสัก
Falang Thai.
ตายสักแงะๆพี่น้องเอ้ยละละมักหลายหมองกระดูกข่อยนั่นพี่น้องผู้ใดเป็นคือข่อย ฝรั่งตายสักแงะๆกระดูกติดคอโอ้ยสลัดติดคอ จิ้มมันพี่น้องเนาะอู้จิ้มแจ่วส้มแซ่บ ก็ผัก
This is not the same, huh? Hmm? They are friendly.
สมอ เอาเสริม ทั้งหักกันทั้งด่ากันนะพี่น้อง ชีวิตจังมีความสุข <laughs> หักกันหลายมันสิเลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ ตีกันแน่ด่ากันนะ <laughs> บ่ตีหรอกจ้ะด่ากันแน่ มาแซ่บจ้ะ ยังบ่สุกดีปานใดอยู่จ้ะ45นาทีพอดีค่ะอันนี้35สมุนไพรเนาะเดี๋ยวได้พี่น้องก็เอาสมุนไพรเบิ่งพี่ สมุนไพรเพิ่นในท้องเพิ่นพี่ค่ะสมุนไพร <laughs> ข่อยไว้ในท้อง <laughs> สิบ่ สดน้ำมันพี่น้อง ครับครับ
Hmm?
ครับบ่
Oui. แซ่บ
จำน้ำ
แซ่บแซ่บที่รัก
ก็เป็นคนมากินกระดูกไก่ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นนางแทะอยู่ผู้เดียวค่ะ <laughs> อันหนึ่งยังสิจ้ะคนฝรั่งเขาจังกินน้ำเฮาได้เนี่ย ไม่เพิ่งไปใส่บักพริก เล็กหน่อยก็กินน้ำได้ค่ะ แซ่บหลาย
กินเบิร์ด
วะ
อืม
กินบัวเบิดดอกบัวจ๋า
อืม
มักหลายหนังไก่ เราบ่กินหนังไก่
Just look, no?
เบิ่งซื่อๆค่ะ อยู่จุดลุก
Hai capito? Mm? No?
You want bum?
No, I eat already.
<laughs> บอกอย่างให้ฟังเพิ่นไปเมืองไทยเพิ่นไปกินตูดไก่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้เนาะมันคือมันดีแท้เพิ่นเลยไปซื้อตูดไก่มากินพี่น้องแซ่บบ่ตูดไก่
แซ่บแซ่บ
<laughs> มองกระเจ้าเบิ่งลุกอยู่ไหมล่ะ
อืม
แซ่บๆตูดไก่
แซ่บแซ่บ
ตูดไก่แซ่บบ่
Tutto.
ตูดไก่
Tu kai แซ่บแซ่บ
แซ่บหลายตูดไก่ เราพากันกินให้เบิดพี่น้องโอ้ยให้อิ่มมันพากันกินให้เบิดพากันกินให้เบิดก็โอ้ยอิ่มก่อนนะจ้าเอาละพี่น้องจ้าอันสามีกับข่อย
And พี่บัม
<laughs> พากันกินให้อิ่มก่อนเนาะจ้ะเนาะคลิปยาวละจ้าขอบคุณทุกคนนะจ้าเด้อที่เขามาสนับสนุนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คุณสามีแล้วก็ข่อยสาวเดือนไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง.